โดยพื้นฐานคนไทยแล้วชอบอาหารไทยเป็นหลักเราก็เลยเอาเมนูอิตาเลียนเนี้ยมาผสมผสานกับเมนูของไทยเราเพื่อให้ติดปากคนไทยมากขึ้นอันดับแรกคือความนุ่มของแป้ง
ครับ
หอมไม่เหมือนใครครับผม
สวัสดีครับออมสินสร้างสุขสร้างอาชีพ EP นี้ผมมีแฟรนไชส์ดีๆมาฝากทุกคนเช่นเคยนะครับเป็นแฟรนไชส์ที่ลงทุนง่ายทำง่ายขายง่ายและได้ผลตอบแทนมากถึง 40% นะครับวันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เหมาะกับการลงทุนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมจะพาไปพบกับแฟรนไชส์พิซซ่าสัญชาติไทยที่นี่ถือว่าขึ้นชื่อมากๆนะครับแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งด้วยปัจจุบันครับขยายสาขาไปแล้วกว่า600สาขาทั่วประเทศนะครับและผมได้ข้อมูลมานะครับมีบางสาขาสามารถขายต่อเดือนได้ 2-3 หมื่นชิ้นและในช่วงโควิดแบบนี้นะครับกระโดดขึ้นไปถึงเดือนละ 40,000 ชิ้นรายละเอียดจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพานุปรีชาปัญโยหรือคุณแน็กนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการด้านการดำเนินงาน I am Pizza นะครับสวัสดีครับคุณแน็กครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณแน็ก I am Pizza เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ประมาณ15 ปีครับ
15 ปีถือว่าระยะเวลานานพอสมควรแล้ว
นานครับผม
นะครับจุดเริ่มต้นของ I am Pizza คืออะไรฮะ
เริ่มจากเป็นพนักงานบริษัทครับอยากทำธุรกิจส่วนตัวหารายได้เข้าหาครอบครัวอย่างเงี้ยครับผมอีกอย่างคือเราเป็นคนชอบอาหารอิตาเลียนเพราะอย่างในไทยอาหารอิตาเลียนยังมีน้อยอยู่ส่วนมากจะมีพวกแบรนด์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับที่มีขึ้น
ครับ ในปัจจุบัน I am Pizza มีทั้งหมดกี่สาขา
600 สาขาทั่วประเทศครับ
โอ้600 สาขาอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คนที่สนใจอยากจะลงทุนมาซื้อแฟรนไชส์
ใช่ครับผม อันดับแรกคือความนุ่มของแป้งหอมไม่เหมือนใครครับแล้ววัตถุดิบของเรานำเข้าจากต่างประเทศครับแล้วก็แป้งของเราจะมี5ขนาดจะมี4นิ้ว5นิ้ว7นิ้ว9นิ้ว12นิ้ว แล้วก็2การด้านบริการเราบริการถึงบ้านสอนให้แฟรนไชส์ถึงบ้านเลยครับ
นอกจากในประเทศแล้วต่างประเทศมีด้วยไหมฮะ
มีครับผมมีเราส่งลาวพม่ากัมพูชาอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ส่งให้แบรนด์ต่างๆของเรา 30-40 แบรนด์แล้วก็มีตัวซอสด้วยซอสของเราคิดค้นสูตรขึ้นมาเองมีตัว4ซอสมีซอสพิซซ่า มายองเนส thousand spicy
คุณนะครับสอบถามถึงตัวหน้าพิซซ่าหน่อยโดยปกติแล้วก็จะมีหน้าพื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วทำไม I am Pizza ถึงมาดัดแปลงเมนูครับ
คือจะให้เหมาะกับคนไทยโดยพื้นฐานคนไทยแล้วชอบอาหารไทยเป็นหลักเราก็เลยเอาเมนูอิตาเลียนเนี้ยมาผสมผสานกับเมนูของไทยเราจึงจะได้เมนูของกะเพราไก่มัสมั่นแล้วก็หน้าต้มยำซีฟู้ดเพื่อให้ติดปากคนไทยมากขึ้น
ทั้งหมดมีกี่หน้าแล้วครับตอนนี้
12 หน้าครับ
12 หน้าหน้าไหนขายดีที่สุด
มีพวก Hawaiian ซีฟู้ดแล้วก็พวก smoky bacon เนี่ยครับ
ฟังมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวผมขอชิมหน่อย
ได้เลยยินดีเลยครับผม
อันนี้เราจะทำหน้าอะไรครับพี่
หน้ากะเพราไก่ครับ
อ๋อนะฮะ
ใช่ใช่ครับผม
เริ่มต้นอันนี้คือแป้งที่เราเตรียมไว้แล้ว
เริ่มต้น ใช่อันดับแรกคือมายองเนส ผมตามด้วย Thousand Island
ชิ้นนี้กี่บาทฮะ
ชิ้นนี้159 บาทครับต่อไปตามด้วยชีส แล้วต่อไปก็เป็นกะเพราไก่
อันนี้ความยากง่ายในการเปิดร้านพิซซ่ามีความยากง่ายไงครับ
ไม่ยากเลยครับผมในการทำพิซซ่าเพราะทุกอย่างวัตถุดิบเราเตรียมไว้ครบหมดแล้วทุกอย่างใช่ครับ
อ๋อก็ทำแค่นี้เอง
ใช่ครับผมแล้วขูดชีสทับอีกทีหนึ่ง ประมาณ 5-6 นาทีครับใช้ไฟ 250 องศา
อันนี้เราทำขนาดเล็กมากนะครับ
ใช่ซอสช้อนหนึ่งครับแล้วก็ทาให้ทั่วแผ่นเลยครับ
ซอสอันนี้ก็ที่คุณแน็กบอกว่าคิดเอง
ใช่ครับเป็นคิดเองครับผมเป็นสูตรของเราเองเลยครับ
แตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงฮะ
ของเราจะไม่เน้นซอสมะเขือเทศเยอะ
ครับ
เน้นวัตถุดิบในการใส่ของซอสอย่างเงี้ยครับผม
หลายๆคนฟังเราเล่ามาตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับรูปแบบการลงทุนของ I am Pizza เนี่ยมีกี่รูปแบบครับ
มี3ครับผมแบบที่1ก็เป็น 9,999 บาทตัวนี้อุปกรณ์บางส่วนแต่พร้อมสอนถึงบ้านเหมือนกัน ต่อไปก็เป็น 20,000 บาทอุปกรณ์ได้เพิ่มขึ้นแล้วสอนถึงบ้านเหมือนกันครับต่อไปก็เป็น 35,000 ครับผมแล้วก็อุปกรณ์ได้เยอะพร้อมครบชุดพร้อมสอนถึงบ้าน
คือทั้งหมดเนี่ย3รูปแบบเนี่ยแตกต่างกันที่ตัวอุปกรณ์
เราอุปกรณ์ใช่ครับ
สมมุติว่าใครที่มีหน้าร้านอยู่แล้วเปิดร้านอย่างอื่นอยู่แล้วก็เอาตัว I am Pizza เข้าไปเสริมได้
ไปเสริมได้ใช่ครับผม
ระยะเวลาในการคืนทุนนานไหมครับกว่าจะคืนทุน
ประมาณ1 เดือนครับ
เดือนเดียวเอง
ใช่ครับเดือนเดียวเองครับผม
ขึ้นอยู่กับอะไรฮะเดือนเดียว
ยอดขายของแต่ละร้านครับทำเลที่ตั้งเป็นสำคัญเลยครับ
ทำเลตรงไหนฮะที่ดีที่สุด
สมมติว่าเป็นพวกในตลาดหรือหน้าเซเว่นหน้าโลตัสอย่างเงี้ยครับ
กำไรเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
40-50% ครับผมต่อแผ่น
ตอนนี้ I am Pizza มีทั้งหมด600 กว่าสาขา
ใช่ครับ
นะครับสาขาที่ขายดีที่สุดเลยเนี่ยเดือนหนึ่งก็ขายได้กี่แผ่นฮะ
20,000 ถึง 30,000 แผ่นต่อเดือน
2 ถึง 3 หมื่น
ใช่ครับ
แล้วในปัจจุบันยัง2 ถึง 3 หมื่นไหมฮะ
ประมาณ 40,000
40,000 แล้ว
ใช่ครับผมถ้าช่วงโควิดเนี่ยครับเน้นคือที่ได้คือจากออนไลน์
แสดงว่าในช่วงโควิดไม่ได้รับผลกระทบเลย
ไม่ได้ผลกระทบเลยครับ
คือขายดีขึ้นด้วย
ใช่ครับผม
นอกจากตัวพิซซ่าแล้วนะครับในปัจจุบันมีการพัฒนาเป็นเครื่องดื่มด้วย
ใช่ครับผม
นะครับเครื่องดื่มมีอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นชานมไข่มุกครับ
ครับ
ของเราคือตัวนี้ถ้าซื้อแฟรนไชส์พิซซ่าอยู่แล้ว แค่ซื้ออุปกรณ์ของชานมเงี้ยเราสอนให้ฟรีครับไม่ต้องเสียค่าแฟรนไชส์
อ๋อนะฮะซื้ออุปกรณ์อีกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ ประมาณ 25,000 ครับ
คุณแน็กฮะให้คุณแน็กแนะนำหน่อยสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเขาจะเริ่มต้นยังไงดีครับ
อันดับแรกคือต้องดูสินค้านั้นก่อนครับไม่ว่าเราจะลงสินค้าอะไรว่าสินค้าตัวนั้นดีจริงหรือไม่สองคือทำเลที่ตั้งในการขายว่าอยู่ในแหล่งชุมชนหรือหน้าตลาดอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแน็กมากๆนะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับยินดีครับครับผมครับ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีจุดเด่นเหนือคู่แข่งและตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะสำหรับการทำธุรกิจในปัจจุบันที่มีการแข่งขันที่สูงขึ้น การสำรวจตลาดการรู้จักพฤติกรรมของผู้บริโภค เป็นสิ่งที่เราจะต้องเริ่มทำก่อนวางแผนธุรกิจ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรานั้นประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนแฟรนไชส์ I am Pizza หรือแฟรนไชส์อื่นๆนะครับวันนี้เรามีสิทธิพิเศษมาฝากเช่นเคย เพียงแค่สแกน QR Code หรือลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราขึ้นให้อยู่ณขณะนี้ครับคุณก็จะเข้าถึงโอกาสดีๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนกับทางธนาคารออมสินนะครับ
สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ เป็นสินเชื่อสำหรับผู้เริ่มประกอบอาชีพ ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการขนาดเล็ก และธุรกิจแฟรนไชส์ โดยธุรกิจแฟรนไชส์ให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาท โดยไม่ต้องมีหลักประกัน ผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ ที่เว็บไซต์ธนาคารออมสิน www.gsb.or.th สอบถามเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ GSB Contact Center โทร 1115
ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือโทรไปที่ GSB Contact Center 1115 ได้เลยนะครับ ส่วน EP หน้าผมจะนำธุรกิจแฟรนไชส์อะไรมาฝากนั้นห้ามพลาดนะครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม